ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักคุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอไม่บอกมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆห้องน้อยหนาที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่าเมื่อวานนี้เราได้รู้จักชื่อคุณครูประจำชั้นคุณครูพี่เลี้ยงเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตาสัญลักษณ์นะคะ ของเด็กๆนั่นเองว่ามีรูปภาพอะไรบ้างอ่าเด็กๆคะมาเรียนรู้กันได้เลยค่ะอ่า หมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งคือ น้องนายค่ะ ลูกเสือนะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะอ่า ต่อมาค่ะ หมายเลขสองค่ะ น้องบีค่ะ ลูกช้างนั่นเองอ่า ต่อมาค่ะ หมายเลขสามน้องเจ้านายนะคะ ลูกยีราฟคอยาวน่ารักไหมคะ อ่าต่อมาค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ น้องฮิวโก้นะคะ ลูกหมีแพนด้านั่นเองอ่าต่อมาค่ะ หมายเลขห้าน้องเปาซีนะคะ ลูกม้าลอยนั่นเอง ต่อมาค่ะ หมายเลขหกนะคะ น้องอ่างเปาค่ะ ลูกหมาป่า อ่าต่อมาค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะ น้องปังปังค่ะ ลูกลิงอ่าน่ารักไหมคะ ต่อมาค่ะ น้องไอติมค่ะ อ่า หมายเลขแปดอ่า ลูกไก่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขเก้านะคะ น้องเป็นหนึ่งค่ะ ลูกหมูค่ะ ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบนะคะ น้องเฟอร์กี้ค่ะ กระต่ายนั่นเอง ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ น้องรักนะคะ ลูกแกะนั่นเอง น่ารักไหมคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบสองน้องปุ๊กลุกค่ะ ลูกแม่วัวนั่นเอง ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบสามน้องน้ำมนต์ค่ะ ลูกสิงโตนั่นเองนะคะ เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนสัญลักษณ์ของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ครูฝนมีเรื่องฝากเด็กๆไว้แค่นี้ ขอบคุณค่ะ